สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้ใดมาแล้วก็ฝากแชร์หนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิสอนนะครับ บ่แม่นสอนดอก สิมาสปากระเป๋า นี่นี่แอดมินนะครับ สิมาลอกเหนียวให้เบิ่ง <coughs> วิธีการลอกเหนียวนะครับ ฝากแชร์ให้จักคราวนะครับ ให้หมู่มาเห็นกัน เป็นหลุยส์วิตตองครับ เป็นไทก้าเด้อ สี เขียว เขียวขี้ม้าครับ มันเหนียว มันลอก นี่ เห็นบ่นี่ นี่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  คุณฉลองครับ สวัสดีครับ คุณฉลองครับ เดี๋ยวแอดมินสิมาลอกเหนียวให้เบิ่งครับ บ่ได้สอนเด้อ แอดมินสิมาลอกเหนียวให้เบิ่งนี่ นี่ เดี๋ยวถามหมู่ให้เข้ากัน ถามหมู่กันครับ ฝากแชร์แหน่แล้ว เป็นไทก้าครับ นี่ เห็นบ่ นี่ครับ แบ็คหลุยนี่ ว่าสิมาลอกเหนียวให้เบิ่งแหม ฝากแชร์แหน่แล้ว แชร์ก็ได้บ่แชร์ก็ได้ เดี๋ยวแอดมินถามหมู่ให้เข้ากัน <coughs> อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าครับ มอไซค์ คือซิ่งแท้วะ โอ้ย ซิ่งคัก ผู้ใดน้อกดไลก์มา แชร์แหน่เด้อ แอดมินว่าสิมาลอกเหนียวให้เบิ่งนี่ เห็นบ่มันเหนียวนี่ นี่ ผู้ใดมีกระเป๋าที่มันเหนียว ก็เอาไปใช้ได้ครับ มีหยังแหน่ แอลกอฮอล์ครับ แอลกอฮอล์เรานี่ล่ะ แอลกอฮอล์ล้างมือเรานี่ล่ะ แฮ่งหายากอยู่ มีแอลกอฮอล์ครับ แล้วก็มีผ้า ผ้าขี้ริ้วครับ จักผืนหนึ่งก็พอแล้วล่ะ เริ่มเลยเด้อ เริ่มเลยนะครับ นี่ อันดับแรก ฉีด เอาแปรงสีฟันก็ได้ครับ แปรงสีฟันจุ่มแอลกอฮอล์แล้วมานี่ได้ แต่ว่าแอดมินนี่ฉีดเข้าไปเลยครับ ขี้คร้าน อย่าให้มันถึกสีหม้องนี้เด้อเดี๋ยวสีมันนั่น เดี๋ยวสีมันสิอั่นมันสิด่างมันสิด่าง นี่ แอลกอฮอล์ครับฉีดเข้าช่องนี้เลยเด้อนี่ช่องนี้ นี่ ฉีดเข้าเลยครับ เห็นบ่เนาะ เดี๋ยวฉีดกัน ฉีดเข้าเลยครับ ใส่แปรงสีฟันก็ได้นะครับเด้อ จุ่มแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ด แอลกอฮอล์ยังหายากอยู่ นี่ เรียบร้อยครับ ถิ้มไว้ประมาณห้านาที ถิ้มไว้ก่อนประมาณห้านาทีครับ ฉีดแล้วแล้วถิ้มไว้ห้านาที ห้ามให้แอลกอฮอล์มันถึกซุมหมู่นี้เด้อเดี๋ยวมันสิด่างนี่ ห้ามให้แอลกอฮอล์โดนพวกนี้นะฮะเดี๋ยวมันจะด่างนะครับ ฉีดเฉพาะพวกนี้ก็พอแล้วเนี่ยหม้องที่มันเหนียวเนี่ย ทิ้งไว้ห้านาทีครับ ถิ้มไว้ห้านาทีก่อน เบิ่งบรรยากาศไปก่อนถิ้มไว้ห้านาที แชร์นะครับพิมพ์มาได้พิมพ์มาได้มาคุยกันได้ครับ เนี่ย ลองเอาเล็บจิกมึงครับนี่เห็นบ่นี่ นี่ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่ นี่ เห็นบ่ เอาเล็บเฮานี่ล่ะจิกไปเลยนี่ นี่ เห็นบ่นี่ เอาแอลกอฮอล์ครับฉีดเข้าไป แอลกอฮอล์ฉีดเข้าไปเลย ถิ้มไว้ห้านาที เสร็จก็เอาเล็บเฮานี่นี่ ลอกออกเลยนี่ นี่ เห็นบ่ เอามือครับถูเลย ง่ายบ่เจ้าว่า นี่ ง่ายๆง่ายๆ สอนลอกเหนียว <coughs> แชร์แล้วเด้อโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ พ่อใหญ่ฉลองเจ้าแชร์แล้วบ่ เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ไสซุมื้อนี้ ข้อยมากักตัวอยู่อั่นต่างจังหวัดเดะสิบสี่มื้อ กักตัวได้สองมื้อแล้วครับนี่ล่ะออกมาไร่มานานี่ อยู่แต่นี่ล่ะไปไสบ่ได้เลย เขาเจ้าพากันย้านไปไสบ่ได้ นี่ เห็นบ่ เบิ่งมือบัดนี้ ขอบคุณมากๆเลยครับ แอดมินมาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆครับมาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆเข้าร้านสปาก็เสียเงินหลายบาทอยู่ครับนี่ นี่ อันใดพอเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดเอาโลดครับนี่ เข้าร้านสปาเสียเงินหลายเดะนี่ เสียเงินหลายบาทอยู่ครับ อยู่กรุงเทพว่าซั้น ติดเชื้อหลายแล้วเดะอยู่กรุงเทพก็ดาย บ่ได้ไปไสเลยว่าซั้นโดนกักตัวว่าซั้นโอ๊ย ดีตั่วข้อยออกมาทันน่ะ ข้อยออกมาวันที่ยี่สิบห้าแหม เขาเจ้าประกาศ พร พรกแหมฉุกเฉินแหม วันที่ยี่สิบหกแม่นบ่ข้อยออกมาวันที่ยี่สิบห้า ห่ามันนี่ มีผู้ใดอั่น มีผู้ใดอั่นเฮ็ดอาชีพอิสระบ่ครับ มื้ออื่นเด้อไปลงทะเบียน รัฐบาลช่วยห้าพันว่าซั้น สามล้านคนว่าซั้น จักสิทันบ่บุนี่ <coughs> สำหรับคนที่มีงานประจำอยู่แล้วก็ ประกันสังคมครับเขาช่วย สำหรับคนที่บ่มีงานประจำอะครับ อาชีพอะครับ ก็ไปลงทะเบียนรับห้าพันครับ มื้ออื่นเด้อสามล้านคน ประมาณนี้ครับ เห็นบ่นี่ ประมาณนี้ <coughs> ฉีดแอลกอฮอล์อีกเทื่อหนึ่ง โอ้ยเบิ่งมือข้อยแหน่นี่ เดี๋ยวล้างมือจักคราวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวฉีดแอลกอฮอล์อีกเทื่อหนึ่ง ข้อยย้านเว็บไซต์มันล่มอยู่มื้อมื้อมื้อแลงนี่ข้อยย้านเว็บไซต์มันล่มอยู่ ห่ามันนี่เดี๋ยวฉีดแอลกอฮอล์อีกเทื่อหนึ่งเด้อครับเด้อ มันยังบ่ทันได้สะอาด นี่ นี่ครับ เดี๋ยวฉีดแอลกอฮอล์ไปอีกเทื่อหนึ่ง นี่ ฉีดไปแล้วเด้อ ก็ใช้ผ้าเราเนี่ยครับผ้า ผ้าขี้ริ้วเราเนี่ย เช็ดครับเช็ดเช็ดเด้อ ผู้ใดบ่มีแบบฉีดก็ใช้อั่นแปรงสีฟันได้นะครับเด้อ เจ้าของร้านสปานี่เสียเงินหลายเดะนี่ บ่แม่นเป็นพันพู้นบ่ ข้อยนั่งอั่นลอกเหนียวประมาณห้านาทีแล้วครับ นี่เอาผ้าเรานี่เช็ดเข้าไป เช็ดเช็ดเช็ด โอ้ย คุณฝนมาอีกแล้ว สิว่าข้อยอีกแล้วบ่อ่านคอมเมนต์เจ้านี่ โอ้ย เจ้ามาโดนแล้วไป ข้อยมาสปากระเป๋าให้เจ้าเบิ่งนี่แหมนี่ แล้วแล้วเห็นบ่นี่ แล้วแล้วง่ายบ่ อืม แล้วแล้ว นี่ผลงาน เห็นบ่ ผลงานครับ เห็นบ่นี่ แล้วเหรอ ง่ายบ่ นี่ บ่เหนียวบ่เหนียว นี่เห็นบ่นี่ ไม่เหนียวแล้วฮะ ง่าย เจ้าของร้านนี่เบิดเป็นพันพู้นเด้ข้อยสิบอกให้ <coughs> เวลาฉีดแอลกอฮอล์เนี่ยครับ อย่าให้มันถูกซุมนี้เด้อ เดี๋ยวสีมันสิด่าง ไปไสมาบ่ค่อยเห็น แอดมินนะครับ มากักตัวอยู่ต่างจังหวัดสิบสี่มื้อ ว่างแรงบ่ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังอะครับ ก็เลยมาไลฟ์เนี่ย มื้อนี้ก็มาไลฟ์สปาลอกเหนียวอะครับ ให้เบิ่ง คันผู้ใดมาบ่ทันก็เบิ่งย้อนหลังได้ครับ แอดมินบ่ได้ลบคลิปดอก นี่ ง่ายๆเลย ก็สิมีช่องนี้เหนียวอยู่นี่ เดี๋ยวว่างๆค่อยลอกก็ได้ มันยังบ่เหนียวปานใดนะ ยังได้อยู่ ดี ซี ก็อยู่ช่องนี้แหละครับนี่ เห็นบ่นี่ อืม ดี ซี ครับ แล้วแล้ว นี่ ง่ายบ่ <coughs>